สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้มาส่งงานนะครับ ผมเป็นตู้ลำโพงให้กับลูกค้านะ ตัวนี้นะครับก็เป็นตู้ลำโพงของผมเองนะครับ ผมที่ทำเอาไว้ใช้งานแห่อะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าออกได้ไปประมาณสองงานสามงานนะครับ ก็เลยทำตู้ลูกใหม่นะครับ ที่มันใหญ่กว่านี้นะครับ ลูกนี้ก็เลยไม่ได้ ใช้งานนะครับ ก็เลยตั้งเอาไว้ ก็ลงขายไปก็หลายวันแล้วนะครับ ผมซีลถุงพลาสติกอะไรไว้เรียบร้อยนะครับกันฝุ่นนะก็ลูกนี้เป็น แปด นิ้วนะครับ ผมแม่เหล็ก หนึ่งร้อยยี่สิบ สเปคเต็มนะครับ ร้อยสามสิบห้า แล้วก็แหลมก็ใช้เป็นแม่เหล็กหนา สิบห้า นะครับ ก็คือเป็นตัวท็อปทั้งหมดเลยนะครับ เฉพาะดอกลำโพงเนี่ยก็อยู่ประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับ ผมยังไม่รวมตู้นะ รวมตู้แล้วเบ็ดเสร็จอุปกรณ์ต่างๆนานาแล้วนะครับ ผมก็อยู่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะครับ แต่ว่าลูกนี้ผมขายไป สามพัน กว่านะครับ ผมมีอ่าไฟเนี่ยคือผมแถมนะ คือไม่ได้พูดถึงว่าเรื่องไฟเนี่ยผมแถมไปให้แล้วก็ให้ขั้ว เอ็กซ์ แอล อาร์ ไปด้วยนะครับ เพราะว่าผมใช้เป็นขั้ว เอ็กซ์ แอล อาร์ ลูกค้าไปต่อได้เลย มีสายไฟแค่สองเส้นนะครับ บวกลบต่อผิดไม่พังนะครับ ไฟนะ แค่สลับขั้วเอานะครับผม อ่ะ ทีนี้ เดี๋ยวลองมาฟังเสียงกันนะครับ ผมก่อนที่จะจัดส่งให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวผมขอพอดีโดยแป๊บเดียวนะครับ อ่ะ ปรีที่ใช้ test ก็ใช้เป็นตัว ท็อป ดี เจ็ดสิบเจ็ด เลยนะครับนะ แนวฟังนะครับ
เมื่อมองฟ้า มนคิดถึงอุบลบ้านแฟน ไม่พบแม่ตาสนเล่น บ่เห็นหน้าแฟนมาแล้วตั้งโดน ขึ้นหอดทุนหัว แม่พุกดอกบัวเมืองอุบล แห่เทียนพรรษานัดเจอหน้ามน แต่สาวอุบลก็เงียบหาย ห่างไกลควันอ่อน บ่าวยโสธรโศกสัน โอ้สาวเมืองดอกบัวบานยามร้างห่างกันพี่แสนหวั่นไหว สวนพระยาแทนเสียงบังไฟแสนกับพี่ชาย เจ้าลืมแล้วบ่ แม่ชอบผักใส ความหลังบังไฟ ยโส ธร แก่งสะพือเคยเที่ยวด้วยกันสงกรานต์ผ่านมา ท่าเดือและหาดสวนยาล่องเรือลำมูลชมคูเลืองอ่อน พาเธอเที่ยวเทพพาแต้มโขงเจียมเขื่อนสิรินธร เคยได้พาขวัญอ่อนดูของสีปูนเชื่อมมูลสี คราม เมื่อมองฟ้ามน คิดถึงหน้ามนยิ่งเหลือ จนทนพรรษาแข่งเรือไม่เห็นหน้าแฟนพี่แสนว่า ความ กลับมายโส มานั่งโศกา อยู่หน้าทามเมื่อมองเมฆฟ้าสีหม่นปนครามคิดถึงชมงามเมืองดอกบัว แก่งสะพือ
นะครับผมก็จะประมาณนี้นะลูกค้าท่านไหนอยากได้ตู้งานประมาณนี้นะครับผมก็สั่งเข้ามาได้ตัวนี้เนี่ยเป็นงาน
ล่องเรือลงมูลชมคูเมือง
ไม้อัตราภูเขานะครับผมแล้วก็หนาสิบห้ามิลยิงด้วยสีระเบิดนะครับก็
พาเธอเที่ยวเทพ
กันน้ำได้นะพวกนี้นะครับผมกันน้ำแล้วก็ทนต่อการกระแทกอะไรพวกนี้นะครับผมก็ใช้งานได้ยาวๆเลยตู้ลูกนี้ก็เหมือนกันนะครับเป็นไม้สิบห้ามิลเหมือนกันนะครับเป็นไม้ตราภูเขาเหมือนกันเป็นไม้แท้นะครับ
ผาแต้มโขงเจียมเขื่อนสิรินธร เคยได้พาขวัญอ่อน ดูของสีปูนเชื่อมมวยสีตรา
ลูกนี้ผมทำออกมาก็
เมื่อมองฟ้าหมด
ถ้าใครสนใจผมก็ขายให้นะครับลูกนี้นะ
คิดถึงหน้ามนยิ่ง
ก็ราคาคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นสิบนิ้วนะครับคู่
เหลือ จนทน พรรษาแข่งเรือ
แล้วก็แหลมเนี่ยเดี๋ยวไอเนี้ยผมใส่เอาไว้ฟังชั่วคราวนะครับแหลมมันจริงๆ
ไม่เห็นหน้าแฟน ที่แสนหวา
จะเป็นอ่า driver นะครับผมปากแปดนิ้วนะครับ
น กลับมายโส
ก็ถ้าลูกค้าจะเอาก็คือเดี๋ยวผมประกอบให้ครบชุดให้ได้นะครับผมอันนี้ผมประกอบไว้ฟังเฉยๆก่อนนะครับ
มานั่งโศกา อยู่หน้าทาม เมื่อมองเมฆฟ้าสีมนปนคราม
อ่ะโอเคก็คลิปนี้จบไว้เพียงแค่นี้นะครับผมลูกค้าท่านไหนสนใจอยากได้ดอกลำโพงอยากได้ preamp หรือว่าตู้ลำโพงงานประมาณนี้นะครับสั่งเข้ามาได้นะครับผมจากทางร้าน
คิดถึง ชมงาม เมืองดอก
jkt ผมรับประกอบให้นะครับโอเคก็ขอบคุณลูกค้าที่ติดตามรับชมรีวิวแล้วก็ลูกค้าที่ออเดอร์กันเข้ามามากๆนะครับผมจากลากันเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ
บัว